เราได้ทำบุรพกิจเบื้องต้น คือการไหว้พระสวดมนต์ เจริญพรหมวิหาร และอื่นๆเสร็จลงไปแล้ว การไหว้พระสวดมนต์เป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ การเจริญพรหมวิหาร เป็นการประกาศ ความเป็นมิตรไมตรี ต่อกันและกัน ตลอดทั้งสัตว์ในโลกอื่น มีภูตผีปีศาจเป็นต้น อันนี้เป็นกิจวัตรที่มีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นการไหว้ครู ระลึกถึงคุณของพระธรรมก็ คือการไหว้คำสั่งสอน ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ก็คือไหว้บุคคลตัวอย่าง บุคคลตัวอย่างหมายถึงผู้นำทางในการปฏิบัติสืบทอดมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราชอบใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจึงมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะพระองค์สอนให้เราเว้นจากบาปความชั่ว ให้สร้างความดี ให้ทำใจให้ผ่องใส แผนการแห่งการละบาปความชั่วศีลที่เราสมาทานมาแล้ว คำสอนที่ว่าสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง ก็หมายถึงการตั้งเจตนางดเว้นตามกฎของศีลห้าข้อ การยังกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือมาปฏิบัติสมาธิภาวนาสร้างจิตให้มีพลังงาน เพื่อจะน้อมนำไปใช้ในธุรกิจอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน และพิจารณาธรรมะอันละเอียด ให้มีความรู้แจ้งแทงตลอดตามความเป็นจริง การทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดหรือผ่องใส หมายถึงทำใจให้มุ่งตรงต่อความดี คือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะรับสินจ้างรางวัล เพียงเพื่อปฏิบัติเพื่อชำระจิตของเรา ให้มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างความรักความเมตตาปราณีในกันและกันเป็นเบื้องต้น พอขึ้นต้นพระองค์จะสั่งว่าจะฆ่ากันจะเบียดเบียนกันจะข่มเหงกันอย่ารังแกกัน อย่าอิจฉาตาร้อนกัน ยังแถมให้นึกเสมอว่า ขอสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้มีสุขกายสุขใจจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงเป็นผู้มีสุขรักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด เมื่อเรางดเว้นจากกฎของศีลห้าเจริญเมตตาพรหมวิหารเป็นกิจวัตรประจำวัน เราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี ความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีที่มีอยู่ในจิตของเรานั่นเอง เป็นจุดเริ่มแห่งความเป็นผู้มีพุทธะในจิต เรามาทำสมาธิภาวนา เพื่อจะสร้างจิตพุทธะของเราให้มีความเจริญเติบโตและเบ่งบานเต็มที่ จนกลายเป็นผู้มีจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อจิตของเราเป็นพุทธะโดยธรรมชาติคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็มีคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพุทธะอยู่ในจิตของเรา ทีนี้การทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นตลอดกาล ก็ได้ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งพระธรรม ลักษณะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะต้องมีสติ มีสติตั้งใจระวัง ว่าเราจะละความชั่วประพฤติความดีก็เป็นกิริยาของความเป็นพระสงฆ์มีอยู่ในจิตของเรา ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าโดยความเป็นจริงแล้วคือคุณธรรม คุณธรรมที่เรากำลังมานั่งค้นคว้าหากันอยู่เวลานี้ ดังนั้นขอทุกท่านจงมีสติกำหนดรู้จิตของตน ความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็มีอยู่ที่นั่น กำหนดอารมณ์กรรมฐานตามที่ตนถนัด แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องกัน เมื่อเรามานั่งอยู่อย่างนี้เรามีสติตั้งใจอยู่ เราก็รู้ว่าเรามีกาย ในเมื่อจิตของเราไปรู้อยู่ที่กายก็มีกายเป็นอารมณ์จิต โดยหลักและวิธีการตามตำราก็เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อเรามีสติกำหนดรู้อยู่ที่จิต ก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อเรามีสติกำหนดรู้อารมณ์คือความคิดที่ปรุงแต่ง ก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การปฏิบัติของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การกำหนดรู้อารมณ์จิตมีสุขหรือมีทุกข์ แม้จนกระทั่งว่าเรามีปีติมีความสุข เกิดขึ้นในจิต จิตเรามีสติรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่ในปัจจุบัน ก็ได้ชื่อว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดังนั้นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ เพียงแค่เรามีสติกำหนดรู้จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราเอาจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นที่ตั้ง เราก็รู้สติปัฏฐานครบถ้วนทั้งสี่อย่างในขณะจิตเดียวคือกายเวทนาจิตธรรม ดังนั้นณโอกาสต่อไปนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติกำหนดรู้จิต มีสติกำหนดรู้ที่จิต ถ้าจิตของท่านอยู่นิ่งๆก็ปล่อยให้นิ่งไป ถ้าจิตวิ่งไปกำหนดรู้ลมหายใจก็ปล่อยให้รู้ ถ้าจิตว่างปล่อยให้ว่าง ถ้าจิตคิดก็ปล่อยให้คิด ให้มีสติกำหนดตามรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าบางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้นหรืออะไรก็ตามแต่ท่านถนัด ในขณะที่จิตบริกรรมภาวนาอยู่นั้น แม้เขาจะบริกรรมภาวนาไปถึงไหน จนรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะบริกรรมภาวนาแต่จิตของเราบริกรรมภาวนาเองก็ปล่อยให้เป็นไป แต่ถ้าหากว่าในช่วงใดจิตของเราทิ้งบริกรรมภาวนาเดิม ให้เกิดความคิดขึ้นมาให้มีสติกำหนดรู้ความคิด ธรรมชาติของจิตถ้ายังไม่มีพลังงานเพียงพอ พอคิดขึ้นมาเรากำหนดรู้จิตจะหยุดคิดทันทีกลายเป็นความว่าง ให้พยายามกำหนดรู้ความว่างคือให้รู้อยู่ในที่ ถ้าจิตว่างนานๆแล้วก็เกิดความคิดก็กำหนดรู้ความคิดถ้าวิ่งมาหาลมหายใจก็กำหนดรู้ลมหายใจ ถ้าจิตคิดก็กำหนดรู้ความคิด ซึ่งมตินี้อาจจะขัดจากหลักการ ที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าเมื่อจิตบริกรรมภาวนาหรือทิ้งอารมณ์เดิมไปคิดอย่างอื่น ให้ดึงมาหาอารมณ์เดิมเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธถ้าเผลอๆจิตทิ้งพุทโธ พอรู้สึกตัวก็ให้ย้อนมาบริกรรมภาวนาพุทโธใหม่ เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างนี้ แต่ตามสูตรนี้ถ้าหากว่าจิตบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ปล่อยให้บริกรรมภาวนาไป จนกระทั่งรู้สึกว่าจิตของเราบริกรรมภาวนาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือในบางครั้งบางทีจิตของเราคิดอย่างอื่นขึ้นมาบริกรรมภาวนาพุทโธยังปรากฏอยู่ในส่วนลึกของจิต ไม่ว่าเราจะทำอะไรยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดจิตของเราบริกรรมภาวนาพุทโธเอง ก็ปล่อยให้เป็นไปอยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่าจิตทิ้งบริกรรมภาวนาพุทโธไปเกิดความคิด มีสติกำหนดรู้ความคิดถ้าความคิดไม่หยุดยั้งปล่อยให้คิดไปนั่นแสดงว่าจิตของเรามีพลังงาน ให้มาปล่อยให้คิดไปเรามีสติกำหนดตามรู้ หนักๆเข้า เราจะรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ แล้วก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ความคิดเพียงอย่างเดียว เมื่อคิดไปสุดพ่วงแล้วจิตจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิหรือไม่หยุดก็ไม่ต้องไปกังวล บางทีจิตของเราคิดอยู่คิดอยู่ไม่หยุดยั้ง สติก็ตามรู้เองโดยอัตโนมัติ รู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ มีปีติมีความสุข เหมือนตัวจะลอยขึ้นบนอากาศ ความคิดก็ยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น จนขนาดที่ว่าเรากำหนดตามรู้ไม่ทัน แต่ในช่วงนี้ความตั้งใจที่จะกำหนดรู้ความคิดนั้นไม่มี แต่ว่าจิตจะรู้ตัวอยู่ว่ามีความคิดตลอดไป ในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าจิตกำลังเริ่มจะเดินวิปัสสนากรรมฐาน แต่ยังเป็นภาคปฏิบัติ แต่ถ้าหากว่าจิตจุดนิ่งลงไปนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน เป็นอุปจารสมาธิหรือบางทีอาจจะสงบละเอียด เข้าไปถึงอัปปนาสมาธิ เมื่อจิตได้ยับยั้งอยู่ในความสงบพอสมควรแล้วก็ย้อนออกมา พอมารู้สึกว่ามีกาย บางทีจิตว่างอาจจะพุ่งกระแสออกไปข้างนอกแล้วเกิดภาพนิมิตต่างๆ บางทีพอรู้สึกตัวแล้วจิตวิ่งตามลมหายใจเข้ามาก็จะมาสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย รู้เห็นอวัยวะต่างๆถ้าไม่เป็นเช่นนั้นจิตกำหนดรู้อยู่ที่จิตก็จะรู้ความคิดที่เกิดดับตลอดเวลา เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วมาเกิดความรู้ว่า ความคิดเป็นอาหารของจิต ความคิดเป็นการบริหารจิตให้มีพลังงาน ความคิดเป็นสิ่งหมายให้เรารู้ว่าอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความคิดนี่แหละมายั่วยุให้เราเกิดกิเลสและอารมณ์เกิดความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจแล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์ เมื่อสุขทุกข์ปรากฏเด่นชัดขึ้นที่จิต จิตที่มีพลังงานมีสติสัมปชัญญะจะกลายเป็นปัญญา แล้วสามารถที่จะกำหนดรู้สุขทุกข์ที่เกิดดับอยู่ภายในจิตว่านี่ คือทุกอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิมั่นคง จิตดำรงอยู่ในสมาธิอยู่ในฌานที่มีวิตกวิจารคือนึกถึงความสุขและความทุกข์ แล้วก็จะเกิดสติปัญญาแก่กล้าขึ้น สามารถกำหนดรู้จิตว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไป แล้วจิตก็จะกำหนดรู้อารมณ์จิตที่เกิดดับเกิดดับ ก็เป็นการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกับท่านอัญญาโกณฑัญญะ ฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบลงแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ก็ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลในขั้นโสดาปฏิมรรคปฏิผล ความรู้ธรรมะอันละเอียดหรือสูงสุดนั้น ซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นภาษา จะเกิดขึ้นในขณะที่กายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ เมื่อหากว่ากายกับจิตแยกออกจากกันกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่ง จิตสามารถที่จะรู้เห็นอะไรต่างๆได้แต่ไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาออกมา สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น แต่สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมด เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วจึงจะมาอธิบายสิ่งที่รู้เห็นนั้นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเรียกว่าเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตยอมรับสภาพความเป็นจริงในสภาวะธรรมตามที่รู้เห็น ทีนี้ถ้าหากว่านักปฏิบัติมีสติกำหนดรู้จิตรู้ความเกิดและความดับของสภาวะที่เกิดดับอยู่กับจิต เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วจิตยังไม่ตัดสินว่าอะไรเป็นอะไร ก็ยังเป็นภูมิรู้ขั้นสมถกรรมฐาน ถ้าหากจิตพอออกจากสมาธิมาอยู่ในระดับสมาธิอ่อนๆแล้วก็มารู้ขึ้นมาว่าอ้อสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างนี้เอง จุดนี้เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นในขณะที่จิตเดินไปตามคันลองของสมาธิตามขั้นตอน จะเป็นไปตามแนวทางแห่งสมาบัติก็ตามหรือแนวทางแห่งวิปัสสนาก็ตาม ถ้าว่าจิตออกจากสมาธิมาแล้วไม่มีการตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แน่ชัดลงไปแสดงว่าจิตยังไม่มีภูมิความรู้ ยังไม่ถึงขั้นแห่งวิปัสสนา การพิจารณาสิ่งใดโดยความตั้งใจ เป็นการปฏิบัติตามแบบอย่างของวิปัสสนากรรมฐาน แต่ในขณะที่กำลังพิจารณาอยู่นั้นยังไม่ใช่วิปัสสนาเป็นแต่ภาคปฏิบัติเท่านั้น เมื่อพิจารณาไปจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิมีความรู้ตื่นเบิกบาน มีสติสัมปชัญญะมั่นคงจิตสามารถปฏิวัติตนไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมจะรู้อะไรเห็นอะไร ก็ผุดขึ้นมาเป็นอย่างๆหรือต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดสาย อันนั้นเรียกว่าจิตกำลังเริ่มเดินวิปัสสนาซึ่งจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ความเข้าใจของนักปฏิบัติสมาธิ บางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตาม ในขณะที่ปฏิบัติเขาบังคับและข่มจิตของเขาให้น้อมไปสู่ความสงบ เพราะอาศัยการน้อมการฝึก บ่อยๆจนคล่องตัวชำนิชำนาญ เราสามารถที่จะสะกดจิตของตัวเองให้หยุดนิ่งเมื่อไรก็ได้ แต่ว่าความหยุดนิ่งอันนี้เป็นแต่เพียงความสงบยังไม่ใช่สมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตสงบแล้วปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสภาวะไปสู่สภาพอีกอย่างหนึ่ง คือมีลักษณะแจ่มๆรู้ตื่นเบิกบานมีความสว่างไสว จิตที่มีจิตสมาธิที่มีพลังงานย่อมมีความสว่างเป็นเครื่องหมาย อันนี้เรียกว่าจุดเริ่มแห่งสมาธิที่เกิดขึ้นเป็นเองโดยธรรมชาติของสมาธิ ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเราจะไม่มีทางที่จะได้ตั้งใจหรือน้อมจิตไปทางใด จิตจะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติ ถ้าสมมติว่าจิตได้บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ถ้าหากว่าจิตละวิตกวิจารก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งทุติยฌาน ถ้าละปีติก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่ง ตติยฌาน ถ้าละสุขก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่ง จตุตถฌานซึ่งจะมีวิตกวิจารซึ่งจะมีเอกัคคตาและอุเบกขาเป็นองค์ประกอบ จิตที่อยู่ในจตุตถฌานนั้นเป็นอย่างไร จิตอยู่ในจตุตถฌาน เป็นจิตที่สงบนิ่งรู้ตื่นเบิกบานร่างกายตัวตนหายไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นนิ่งสว่างไสวอยู่ในท่ามกลางแห่งความว่าง ในช่วงนี้จิตยังยึดเอาความสว่างของจิตนั่นแหละเป็นอารมณ์ ความสว่างยังเป็นรูปเพราะฉะนั้นฌานที่สี่ท่านจึงเรียกว่าจตุตถฌาน พอหลังจากนั้นจิตจะน้อมจิตจะไปน้อมไปสู่ฌานขั้นไหนสมาธิขั้นใดจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ความเป็นเองของจิตสมาธิในขั้นอัตโนมัติจะเริ่มต้นแต่ปฐมฌานเป็นต้นไป จิตจะมีญาณบรรลุรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งใดจิตก็จะไปรู้เองเห็นเอง จะเข้าสู่สมาธิฌานขั้นใดจิตก็จะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ได้มีสัญญาเจตนาที่จะน้อมจิตไปที่ไหน เพราะในตอนนี้จิตหมดความรู้สึกว่ามีกาย กายไม่มีจิตมันน้อมไม่เป็นคิดไม่เป็น แต่สามารถรู้เห็นสิ่งต่างๆได้การพิจารณากรรมฐานแม้แต่พิจารณาอสุภกรรมฐานก็ตาม เราพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก เราก็พูดได้เฉพาะเวลาจิตยังไม่มีสมาธิอย่างแท้จริง เมื่อหากว่าจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว แม้ว่าจะมองเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอยู่ในลักษณะที่ชวนให้เกิดปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก จิตผู้รู้แจ้งเห็นจริงจะไม่มีความรู้สึกรังเกียจหรือเกลียด หรือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นสิ่งที่น่าเกลียด จิตจะอยู่ในสภาพปกติไม่สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งใดเป็นอะไร ได้แต่รู้เฉยอยู่เท่านั้น แม้ว่าผู้พิจารณาพระไตรลักษณ์รูปนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ตาม เราจะนึกคิดได้เฉพาะเมื่อจิตยังไม่มีสมาธิ แต่เมื่อจิตมีสมาธิเกิดขึ้นแล้ว ความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเป็นภาษาไม่มี จะมีสภาวะที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับปรากฏการอยู่ภายในจิต แม้การพิจารณาสิ่งอื่นๆก็เช่นเดียวกัน เช่นพิจารณาธาตุกรรมฐาน เรามาแยกธาตุของเราออกว่าร่างกายนี้มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ส่วนที่มีลักษณะแข็งและแข็ง เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้ามหัวใจตับปอดผังผืดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า ซึ่งเป็นสิ่งที่มีลักษณะแข็งและแข็งจับต้องได้ด้วยมือมองเห็นได้ด้วยตา ถ้าหากว่าเกิดนิมิตรู้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้สลายตัวไปเป็นธาตุดินไปกองกันอยู่ จิตผู้รู้จะมีแต่รู้อยู่เฉยๆแล้วจะไม่มีการพูดจาว่านี่คือธาตุดิน เมื่อเราพิจารณาธาตุน้ำ น้ำดีน้ำเสลดน้ำตาเปลวมัน เป็นต้น ในเมื่อจิตเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นธาตุน้ำจริงๆก็ได้แต่รู้อยู่เฉยๆคำว่าธาตุน้ำก็ไม่มี ทีนี้ถ้าหากว่ากำหนดรู้พิจารณาเรื่องธาตุไฟ ไฟที่เผากายเผาอาหารให้ย่อย ไฟที่ยังกายให้ร้อนกระวนกระวาย หรือไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรมหรือเจริญเติบโตขึ้น แม้ว่ารู้เห็นธาตุไฟโดยเด่นชัด มองเห็นเป็นเปลวไฟลุกอยู่ก็ตาม จิตก็ได้แต่รู้อยู่เฉยๆไม่ได้บอกว่านี่คือธาตุไฟ แม้ธาตุลมก็เช่นเดียวกัน ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมในท้องลมในไส้ ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำ แม้จิตจะเห็นลมมองเห็นลมชัดเจน ก็จะไม่นึกว่านี่คือลม เพราะความรู้แจ้งเห็นจริงย่อมไม่มีภาษาสมมติบัญญัติ ดังที่กล่าวมานั้นเราระบุชื่อและเรียกชื่อว่าดินน้ำลมไฟได้ เฉพาะในขั้นที่เราตั้งใจนึกคิดพิจารณาอยู่เท่านั้น ในเมื่อพิจารณาแล้วเพราะอาศัยการพิจารณาเป็นเหตุเป็นปัจจัย เอาการพิจารณาเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ เมื่อจิตสติมีพลังงานเข้มแข็งขึ้นจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิ มองเห็นสิ่งต่างๆที่พิจารณาเป็นนิมิตปรากฏขึ้นกับจิต อาจจะมองเห็นดินน้ำลมไฟในขณะเดียวในขณะจิตเดียว แต่จิตก็จะรู้เห็นอยู่เฉยๆคำว่าดินน้ำลมไฟจะไม่มี